คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ทำให้คุณตกใจ ที่อาจจะมาจากตัวเกมเองหรือเสียงกรี๊ดของผู้เล่น รวมถึงเนื้อหาที่มีความรุนแรงและอาจจะมีเลือดบ้าง กรุณาหรี่เสียงและทำใจรับทราบ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเด็กน้อยทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องการออกเสียงนะครับ ขอพูดว่า yandere แทนคำว่ายันเดเระนะฮะ เพราะความเคยชินในการพูดหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยครับผมหรี่เสียงไว้ด้วยนะจ๊ะ น่าสนใจ อันนี้ห้องคุยใหญ่ เฮ้ย
誰探してる？
มาอยู่ข้างหลังได้ไงอะ
私はあなたが彼らどこに。
ทำไมชอบมาข้างหลังวะ
誰。
อันนี้คือเราต้องทำอะไร ต้องไปไหน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล almondbon นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม saiko no sutoka นะฮะ เป็นเกมหนีเอาชีวิตรอดแนวน่ากลัวน่ากลัวอีกเกมหนึ่งนะครับ มาช่วงนี้มีเกมแนวน่ากลัวน่ากลัวเยอะนะในช่องพี่ เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะฮะคอนเซปต์ง่ายๆนะให้เราเอาชีวิตรอดไปจากโรงเรียนที่เราโดนเจ้าผู้หญิงคนนี้หรือว่ารุ่นน้องคนนี้ที่แสนน่ารักนะฮะเนี่ยเราคือเซนไปหัวสีทองคนนี้นะครับที่โดนเขาจับมานะฮะสำหรับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับรีวิวที่สูงมากๆ แล้วก็ดังมากๆ แล้วก็สนุกมากๆนะฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่พี่ดองไว้นานมากๆ ซื้อมาไม่ได้เล่นสักทีนะ แล้วก็น้องๆขอมาเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เลยจะเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าหลายๆคนอาจจะเคยดูที่อื่นมาเยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยไม่เคยดูที่ไหนมาก่อน เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปแรกอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันกันก่อนนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ทั้งเคยดูมาก่อนแล้วแล้วก็ไม่เคยดูนะฮะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับเกมนี้ ซึ่งในเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในโหมด yandere กันก่อนนะครับซึ่ง yandere Ending เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 แบบใช่ไหมแล้วก็ Main Ending มี 3 แบบแล้วก็ Yandere Ending มี 4 แบบนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะฮะเอาเก็บ yandere Ending กันก่อนนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะสำหรับเกม saiko no sutoka นะโอ้โหน้องเขาเล่นมีดได้น่ากลัวบาดตาบาดใจมากๆเลยนะก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดมีการกรี๊ดเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะฮะหรี่เสียงกันก่อนนะครับ <laughs> เอ้ยน่ากลัวเอ้ยเอาอะ ขอทำใจฮึกเหิมแป๊บหนึ่ง คือผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่กลัวเกมแนวนี้มากๆโอ้โหแล้วหัวใครตั้งอยู่ว่าโคตรน่ากลัวเลย อ่ะ ก็ กลืนน้ำลายดังเอือกแป๊บ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับไป นี่เข้ามาแล้วนะครับ โอ้ มีทั้งหมด 5 โหมดให้เราเลือกเลยนะ เอ้ย ยังเจ๋ง สำหรับคลิปนี้นะฮะ เราจะไปเล่นโหมดยันเดเระกันก่อนนะฮะ โอ้ย น่ารักสาวแว่น น่ารักเชียร์แต่งตัวแบบเรียบร้อยนะฮะ ไหนลองขอลองกด normal หน่อย เอ้ย normal แบบทำนิ้วแบบจุจุจุเอ้ยเงียบๆไว้ก่อนนะจ๊ะ ระดับ hard ระดับ hard เปลี่ยนจากมือจุจุเป็นแบบถือมีดไล่ฆ่านะครับ ไหนดูยันกิเระหน่อย โอ้โห ทำไมมันต่างกันขนาดนี้ hard กับยันกิเระยันกิเระนี่แบบเป็นสาว bunny สาวสวยนะฮะ แต่ว่าหน้านี่แบบ โอ้โห อย่างหลอนเลยนะ Nightmare เป็นไงอะ โอ้โห ทุกคนคือแบบ พอกดเปลี่ยนเป็น Nightmare ปุ๊บขนลุกเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ ทั้งหน้าตาที่หลอนมากๆ และเสียงเพลงที่มันเปลี่ยนไปนะ สุดยอด น่ากลัวเกิน เฮ้ย เอาว่ะ แล้วเขายังไม่ยอมให้เราเล่น Nightmare ด้วยนะฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราต้องไปเล่นยันกิเระให้ผ่านก่อนหรือเปล่า เอ้ย เอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากดูในระดับอื่นๆนะฮะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นยันเดเรกันก่อนนะฮะ ถ้าอยากดูระดับอื่นๆ เพราะฉะนั้นกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งสำหรับช่องพี่พล almondbon นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล almondbon นะฮะ ยังไงให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลุยยันเดเรกัน ถึงกับพูดผิดพูดถูกเลยไปยุย <laughs> ไปลุยยันเดเรกันก่อนนะฮะ มาลุย เฮ้ย อันนี้คือ เรามา เกิดอยู่ที่ทางเข้าโรงเรียนเหรอ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนรุ่นน้องให้เรามาหาป่ะ I will be back soon ฉันจะกลับมานะ เราเดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วนะฮะ อะไรอ่ะ แล้วให้เราไปไหน ห้องคอมพิวเตอร์ล็อก Hall D Power Room น่าสนใจ อันนี้ห้องคุยใหญ่ เฮ้ย
誰探してる？
มาอยู่ข้างหลังได้ไงอ่ะ
私はあなたが彼らどこにいるかを見つけるのを手伝うことができます。
หนูสามารถช่วย พี่ได้นะ หาว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกัน
私に従ってください。
ตามหนูมาสิคะ อะตะเอ้ยกุญแจ อันนี้เราหยิบกุญแจได้เลยปะ ยังไม่กล้าหยิบอะลองไม่หยิบก่อนแล้วกันนะ ลองตามเขาไปก่อน เสียมารยาท จะไปฉกกุญแจจากก้นผู้หญิงได้ไง <laughs> เขาให้เราตามนะฮะ ห้อง A3 เหรอ อาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้นะคะ
私に従ってください。
ตามหนูมาสิคะ ไม่มี เปิดไฟให้เราด้วยนะ ห้องนี้ไหม Maybe in this room อาจจะอยู่ห้องนี้ก็ได้ เอ้า ไฟช็อต What are you doing เราทำอะไรหรอ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
何か問題か
ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติที่ห้องไฟฟ้านะ ไปเราไปดูกันเถอะ โอเค อ่ะปะเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนนะฮะ ไปดูห้องไฟฟ้ากัน อันนี้คอมพิวเตอร์ อันนี้ power room
ドアを開きさせて
เอ้ยนี่ไงทำไมเขาเปิดได้ทำไมเราเปิดไม่ได้วะ
ごめん。これどうやって解くのかわからない
หนูขอโทษนะแต่หนูไม่รู้ว่าจะแก้ไฟยังไงอะค่ะ
の。助けてく
พี่ช่วยหน่อยได้ไหม โอ้โหโคตรน่ากลัว เอาจริงเหรอ ทำไมเราต้องหันไปแบบมองไม่เห็นเขาด้วย <laughs> ใช้ สีเขียวสีเขียวไหมเขียวเขียว อ๋อต้องเปิดเป็นคู่ๆนะฮะ
私に従ってください。
ตามหนูมาสิคะ เอ้ากุญแจอ๋อกุญแจด้านหลังเขาเป็นกุญแจห้องไฟฟ้าแน่เลย เขาเลยเข้ามาได้นะ เราแก้ไฟฟ้าเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ตามน้องเขาไป ห้อง D2 นะฮะหรือว่าอยู่ในห้องนี้กันนะ
伝わせてくれ。
ให้หนูช่วยพี่นะคะ ทำไมหัวหนูกระตุกกระตุกอะคะ เอ้า
彼は何をしているんだろう。
เขามาทำอะไรอยู่ในนี้กันนะ
具合が悪そう。
เขาดูไม่ค่อยโอเคเลยค่ะ
早く起こさなきゃ。
ฉันปลุกเขาดีกว่า
救急箱がオフィスにあるの。それで助けれるかも。
มีกระเป๋าพยาบาลอยู่ในห้องพยาบาลนะ มันอาจจะช่วยได้
これがオフィスの鍵だ。
นี่ค่ะคุณแจ
なるべく早く取ってきて。
รีบไปเอากล่องพยาบาลมาเร็วเข้า โอเค ทำไมน้องเขาใจดีจังอะแล้วห้องพยาบาลอยู่ที่ไหนอะโอเค meeting room เอ้านี่ไง infirmary unlock what เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห เราติดพิษเฉยเลย ล็อกก่อน เราโดนกับดักอะ นี่ยา อ๋อมียาเพื่อแบบฮิวเรา25ด้วยนะฮะ อ๋อนี่ไงกล่องพยาบาลปะเอาเรารู้สึกง่วงนะครับ เมื่อกี้คือยานอนหลับแน่ๆเลยงั้นเราซ่อนอยู่ในนี้ก่อนได้ไหม <laughs> คุณรู้สึกมึนงง เอ้ยเข้าใจคิดเนื้อเรื่องอะแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดเรามีสิทธิ์หลบปะอยากรู้ถ้าเกิดหลบได้จะเป็นไง แต่อันนี้เราหลับไปก่อนนะฮะ Achievement Unlock ด้วยนะ หลับไหล
ここで私は待ってます。
อันนี้เราตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องพยาบาลนะฮะนอนอยู่บนเตียง เอ้ามีเชือกมัดมือด้วย ไม่นะปล่อยเราไป ฉันโอ้โห
やめてくれ。
หยุดเถอะอย่าทำแบบนี้เลย โอ้ my god ตาแดง ถือมีดทำไมลูก
やめるんだ。
อย่านะหยุดเดี๋ยวนี้ โหฉากโคตรหลอน เดี๋ยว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  what เอ้า <laughs> yandere mode ได้ ending ที่1มาแล้วนะฮะ bad ending อ๋อเมื่อกี้คือ bad ending ที่1นะถ้าเกิดเราโดนยานอนหลับก็จะเป็นอย่างนั้นเลย คราวนี้เราลองไปอีกแบบหนึ่งนะฮะลองดูว่าเราจะได้ฉากจบอีกแบบหรือเปล่า ทำไมชอบมาข้างหลังวะ
誰
หยิบกุญแจหน่อย เอ้าพอเราหยิบกุญแจปุ๊บโดนผลักเลยนะ พี่จะต้องเสียใจที่พี่ทำแบบนั้น <laughs> แล้วเขาวิ่งหนีไปด้วยอ่ะ เอ้ามาถึงจิ้มเลยเหรอ อะไรกันอะใส่แก๊สใส่หน้ากากกันแก๊สด้วย What อะไรวะ เอาเราขึ้นมาที่ดาดฟ้านะโอ้โหตามมาด้วยชิบเป่งละ หลบไปที่ไหนเอ้าฝั่งนู้นมีประตู อ๋อจุกได้จุกได้วิ่งเร็ววิ่งเร็วเปิดปิดประตูช้าชิบเป่ง ขนลุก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 อันนี้คือเราต้องทำอะไรต้องไปไหน ไอ้บ้า <laughs> ดักหน้าเฉย โอ้ย มีการปาแก๊สใส่ด้วยเหรอ ทำไมเราเปิดเข้าอะไรไม่ได้เลยวะ เข้าได้แล้ว ไอโนอะไร XX9 นี่คือโค้ดอะไรอะ โอ้ โอ้ โอ้โหถีบประตูเข้ามาด้วย แย่ละ โอ้ย โอ้ยโดนฟัน โอ้โหเหมือนได้ยินเสียงเหยียบแก้วนี่คือเราบาดเจ็บเราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วก็ตายชัวร์เอะ เราไอจนตายปลด achievement achievement ครั้งแรกเหรอฮะใช่ครั้งแรก อ๋ออีกอันนึงก็คือเราต้องพยายามหลบหนีออกโดยทางออกจากประตูให้ได้นะฮะมา เมื่อกี้เป็นการตายอีกแบบหนึ่งนะฮะโดนเขาปาพิษใส่หัวแล้วก็เลือดออกจนตาย ร่างที่เราเจอทั้งหมดยกเว้น1คนเหรอเฮ้ยเอาจริงดิ แล้วไงต่อ คือเราต้องทำอะไรอ่ะ เขามาจากไหนวะเนี่ย
探してよ。
เราไม่เดินตามเขาแล้วนะ คราวนี้เราจะพยายามหนีจากเขาให้ได้นะฮะ โดยที่เราจะต้องหยิบกุญแจนี้ก่อน หยิบสิ หยิบ หยิบ หยิบไม่โดนสักที
誤解することになるよ。
คุณจะต้องเสียใจ จ้ะ เรารู้แล้วเนี่ย วิ่งสิครับ รออะไร ต้องไปทางไหนเนี่ย เราต้องไปห้อง power ก่อน ปรากฏโดนดักหน้านี่ฮาเลยนะ ล็อกก่อนเพื่อความปลอดภัย ใช้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฟันใหญ่เลย แล้วไงต่อ เราจะไปเอากุญแจจากไหนอะ นี่ก็ล็อก นี่ก็ล็อก ตาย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  กุญแจไม่อยู่ในห้องนี้ มาเกาะกระจกอีกแล้ว เลข8มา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  เขาจะไม่ปาแก๊สใส่เราเลยใช่ไหม วิ่ง ฮึบ แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย มีอะไรในนี้ไหม ล็อกก่อน โอ้โห มาถึงทำลายทุกอย่าง อะไรอ่ะ กุญแจ C1
日本人は大好き。
วิ่ง C1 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 ฮอ C C1 โอ้ย กดยากจังวะ เราเข้ามาในห้องนี้เนี่ย กุญแจ อะไรอ่ะ B1 เป็นเกมแบบไล่หากุญแจไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมโอเค เริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว 9 ไป เจอฮอบีแล้ว B1 ล็อกด่วน หากุญแจต่อ ไม่มี ไม่มี เจอ A3 รหัสตัวสุดท้าย 4 จำรหัสไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยวิ่งดูใหม่ รหัสตัวสุดท้าย 4 สวัสดีครับ เอาเลยจ๊ะ มามามาเข้าทางประตู โอ้โหติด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  เตรียมวิ่ง เตรียมวิ่ง เขาจะมาจากทางไหน วิ่ง เมื่อกี้เราได้กุญแจอะไรวะลืม เอ้าถูกด้วย ล็อกเร็ว 5เอ้าอยู่นี่ D2 ต่อไป D2 มา ถีบประตูมา เตรียมวิ่ง วิ่ง เสียวหลัง D2 นี่เราอยู่ฝั่ง A นี่ไง D ฮอ D D2 เข้า รีบล็อก หากุญแจ กุญแจมันอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ Headmaster Room เฮ้ยเราได้ห้องครูใหญ่แล้วกุญแจห้องครูใหญ่เราต้องจำโค้ดไปใช่ไหม เดี๋ยวขอจำโค้ดแป๊บนะ เลข2อันที่2เลข8ต้องวิ่งไปทีละห้องอีก เลข8 28โอเค28รอเขาวิ่งมาทางนี้กัน มานี่มามานี่มา28 x 28 x 284 x 284 9 284ถ้าจำไม่ผิด 9284เดี๋ยวรอเขาเข้ามาก่อน เข้ามาสิ <laughs> ไปละ จุกคิง นี่ขนาดระดับยันเดเระยังยากขนาดนี้ ถ้าไปเล่นระดับโหดกว่านี้จะรอดไหมเนี่ย9284หนูมีความสุขจังเลยรู้สึกถึงเลือดที่มันอยู่ในมือของหนู จิบเป่งละ9284อะไรอ่ะ โอ้ย เข้ามาแล้วเหรอ ไม่ใช่9284เหรอ แล้วเลขอะไรอ่ะ โดนฟันหลังเฉยเลย เอ้า5 9254โอเค เข้ามาสิ ไม่เข้าเราก็ไม่ออกนะมาดิ คืออะไรคือจะดักเราอยู่ที่หน้าประตูอย่างนั้นเหรอ9254วิ่งผ่านไปอีกทางก็ได้ เอ้า เลข5
もししたよ。
9255เหรอ เดี๋ยวนะงงไปหมดแล้ว สรุปมันเลขอะไรกันแน่เนี่ย เค อ้าวทำไมคราวนี้เป็น4งง เราต้องดูรหัสยังไงเนี่ย งงไปหมดแล้ว <laughs> ตกลงรหัสอะไรวะ หัวเราะน่ารักซะเหลือเกินนะหนู
そうよ。
หนูสัญญานะคะว่ามันจะ ช้าๆแล้วก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดจะโหดไปไหนวะ <laughs> เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย มีการมาทุบประตูเปิดตรงนี้แล้วก็ไปด้วย รหัสอะไรวะ โอ้ยโดนอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
しかし、誤解することになるよ。
โอ้ ย แล้วเราเจ็บจากการเหยียบเศษแก้วด้วยนะ5
に
โอ้โหโดนอีกอะ4 4โอ้ย ตกใจหมด งงตรงรหัสนี่แหละไอ้บ้าเอ้ย254มีการมาเล่นซ่อนแอบอย่างนี้ด้วย โอ้ย
もしもししたよ。
8254 8854มีเลขอะไรที่เรายัง9 9254 9854ได้ โอ้ย
しかし。
โอ้ย น่ากลัวไปไหนวะเนี่ย
もしもしよ。
9254 9854 9 2 5 4 9 8 5 4เอ้ยได้แล้ว ไปละ ไม่ต้องมาฉันรู้แล้ว ฉันไม่รู้ ไปละ ล็อก ฮ่าฮ่าฉันรอดแล้วโว้ยฮ่าฮ่า <laughs> เอ้า อะไรวะ ไม่ตายด้วยมีด แต่ตายด้วยกระถางต้นไม้ Yandere Mode you escape good ending นะฮะ อ๋อ Yandere มันก็จะมี2 ending นะฮะ มีแบบ bad กับ good นะครับ เอาว่ะ โอ้โห ขนลุกตลอดทั้งเกมเลยนะ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่สามารถทำให้เราตกใจแล้วก็ขนลุกได้ตลอดจริงๆนะฮะ เนื่องจากว่ามันเหมือนแอบทรมานเซนไปนะ เฉือนเลือดทีละนิดทีละหน่อยอะไรประมาณนั้น อ่ะ ก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ saiko no sutoka นะฮะ เอาเป็นว่าเหมือน part ที่ 1 นี้เหมือนเป็นการเรียนรู้ก่อนนะว่าเกมนี้เล่นยังไงนะฮะ แล้วก็ไล่เก็บ story จนเราเก็บ Yandere Ending ได้ทั้ง 2 แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไล่เก็บ Main Ending นะฮะสำหรับคลิปต่อไปใน part หน้านะฮะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล almondbon นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล almondbon ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม